วันนี้คุณยายพาทำขนมมันม่วงทอด กรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก หอมกลิ่นงา พร้อมแล้ว มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้มันม่วงนึ่งทั้งหมด 100 กรัมนะคะ นำมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ เติมแป้งข้าวเหนียวลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เกลือป่น น้ำตาลทราย เพิ่มสีสันความน่ากิน ใส่งาขาวกับงาดำลงไป ตามด้วยกะทิ จากนั้นก็นวดแป้งให้เข้ากันเลยค่ะ พอนวดแป้งจนมีเนื้อเนียนแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ ปั้นแป้งให้เป็นลูกกลมๆก่อนค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆกดแป้งให้เป็นลูกรีเหมือนดินสอพองแบบนี้นะคะ พยายามปั้นให้มีขนาดเท่ากันค่ะ เวลาทอดเขาก็จะได้สุกพร้อมกันนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆใจเย็นจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ ปุ้ยเคยลองทอดด้วยไฟแรงแล้วนะคะ ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกค่ะ ทอดจนแป้งฟู สุกทั้งสองด้าน สีสวยแบบนี้ก็ตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำล็อตต่อไปมาทอดจนหมดเลยนะคะ กินตอนร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ ขนมจะมีความกรอบนอกนุ่มใน รสชาติคล้ายๆกับขนมอีตุยเลยค่ะ แต่ไม่มีไส้ หอมกลิ่นงาอร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ